อันนี้ไปบิณฑบาต ไปบิณฑบาตวันแรก ยังไม่เข้าที่เข้าทางเลย เรายังคุยกันอยู่ ต้องพาเดินตาแตกบ่ เรายังนั่ง เรายังเดินไปคุยไป ทำบาตรหล่นก็มี คนโบราณนี่ ตั้งแต่สมัย ปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์นี่ เขาบอกว่า พระเณร ไปบิณฑบาต ถ้าหากใครทำบาตรหล่น ให้ยื่น ยื่นอยู่หันแหละ ยื่นแล้วก็สวดอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนร้อยแปดจบ ใครทำบาตรหล่น โบราณเขาถือนะ แล้วก็เวลาที่เราไปบิณฑบาตนี่ ฟังครูบาอาจารย์ท่าน ท่านบอก เวลาอบรม เราจะไม่คุยกัน เวลาบิณฑบาตครับ เอามือลงก็ได้ครับ เอามือลงนั่งสบายๆ เวลาบิณฑบาต เราจักสำรวม ตาเนี่ย ลักษณะของบิณฑบาตเนี่ย พระ ท่านจะมองไปข้างหน้าแค่สามก้าว สายตาของเราเนี่ยจะมีสายตาทอดลง สามก้าว อุ้มบาตร มีพระสมัยโบราณ มีตาทอดลง แล้วก็มองไปข้างหน้า สามก้าว แล้วก็เวลาโยมใส่บาตร เวลารับบิณฑบาต เราจักแลดูแต่ในบาตร ไม่ใช่ว่าโยมใส่บาตรแล้วก็มองนู่นมองต้นไม้มองอะไรต่อมีอะไร เวลารับบิณฑบาต เราจักแลดูแต่ในบาตร เพราะท่านมันสิบาป แล้วก็ไม่คุยกัน เว้นระยะห่าง ห่างเมื่อเรานั่งเนี่ย เวลาไปรับบิณฑบาต เราจะไม่ชิดกันเกินไป จะไม่ห่างกันเกินไป ชำเลืองดูข้างหลัง ชำเลืองดูว่ารูปนั้นมาถึงไหนแล้ว ชำเลืองดูกัน เคยดูหนังไหม หนังผี มีคนเขาเห็นผี ผีอะไร ผีพระ ผีเณร ผีเณรนี่เป็นเรื่องจริงนะ พระ มีวัดวัดหนึ่ง อยู่แถว ภาคกลาง แต่เขาไม่บอก เขาไม่ยอมบอกว่าวัดนั้นชื่อวัดอะไร เวลากลางคืนนี่ เขาชอบ คนชาวบ้านนี่มักจะเห็น เห็น ได้ยินเสียง จนคนแถวนั้นเขารู้ไปทั่วแล้วว่ามันคืออะไร ผีเปรต ตัวมันสูง ที่เขาพูดกันเล่นๆบอกว่าเกิดเป็นเปรตนี่ตัวสูงเท่าต้นตาลนี่จริง แล้วก็เห็นในปัจจุบันนี้ด้วย เปรตตัวนั้นเป็นเปรตสมภารเจ้าวัด เป็นเปรตเจ้าอาวาส แต่เขาไม่บอกอ่ะ แต่ชาวบ้านเขารู้กันทั่วไป เจ้าอาวาสรูปนี้นี่ เวลาไปบิณฑบาตนี่ท่านก็ไม่สำรวม คุยกันชอบคุยกันชอบแย่กัน เอามือไปจับคนนั้นทีคนนี้ทีก็ตบหัวเณรด้วย และทีนี้ เวลาโยมเขาถวายมีเครื่อง ไทยธรรมถวาย แกก็ขนเข้าในบ้านหมด ให้ลูกให้หลานมาขนเอาไปหมด ของวัดก็เอาไป แล้วเวลาตายทีนี้ ก่อนจะตายนี่มองเห็นเลยว่าใครจะเกิดเป็นเปรตหรือไม่เป็นเปรต ร่างกายของแกนี่ผอมกระล่องกระแล่ง นิ้วมือของแกนี่จะยาวๆเรียวๆ เล็บก็ไม่ตัด ไม่มีใครไปตัดเล็บให้ และเวลา ที่มรณภาพ หลังจากที่มรณภาพเขาก็ทำฌาปนกิจเผาธรรมดานี่แหละ และต่อมา หลังจากฌาปนกิจเผาศพเรียบร้อยแล้ว อยู่มาประมาณเดือนหนึ่ง ไม่ถึงเดือน ชาวบ้านได้ยินเสียง เสียงร้องอีด หิวฟัง ฟังดูนี่คล้ายๆกับ คำว่าหิว คล้ายๆกับคำว่าหิว เพราะแกไม่ได้กิน แกขนแต่ของเข้าบ้าน ขนแต่ของวัดของวา แกชอบ ไปบิณฑบาตนี่ก็ชอบหยอกล้อกัน ตีเณรตีอะไรไปด้วย แกก็ร้องหิว ชาวบ้านเขาออกมาดู ส่วนมากเขาจะเห็นนี่ เวลาประมาณหกทุ่มตีหนึ่ง หกทุ่มตีหนึ่งเขาจะชอบเห็น ได้ยินเสียง บางทีชาวบ้านออกไปหาปลาหากบหาอะไรนี่ ได้ยินเสียงหิว เสียงนั้นดังอยู่เฉพาะบริเวณวัดนั่นแหละ ดังอยู่เฉพาะบริเวณวัด แล้วชาวบ้านเขาก็มองมองเข้ามา เขาอยู่ที่ทุ่งนา แล้วก็มองเข้าไปในบ้าน ปรากฏว่าเห็นเป็นร่างคล้ายๆร่างคน สูงยาวกว่าต้นตาลอีก สูงยาว แล้วก็ก้มลงเก็บไม่รู้เก็บอะไรกิน เก็บก้อนหิน หรืออะไรไม่รู้กินในบริเวณอยู่ที่บริเวณวัดนั่นแหละ แล้วก็เก็บกินไม่รู้ได้กินหรือไม่ไม่รู้ แล้วก็เงยหน้าขึ้นก็ร้อง เปรตนี่ปากมันเท่ารูเข็ม โบราณเขาว่าปาก ปากนี่เท่ารูเข็มชอบด่า บางครั้งบางทีนี่เราเนี่ยก็อาจจะเกิดเป็นเปรตก็ได้ ใครที่ชอบด่าเพื่อน คำพูดไอ้กล้วยขอโทษ ไอ้สัตว์ อย่างเงี้ย มันติดเป็นนิสัยนะ มันจะติดแล้วว่าไปครั้งหนึ่งแล้วตบไปครั้งที่สองที่สามมันจะมาอีก และแต่นี้ตัวนี้แหละ ถ้าหากกรรมเรามีไปทำกรรมสร้างกรรมเอาไว้เยอะๆนะ จะไปเกิดตายไปแล้วก็ไปเกิดเป็นเปรต อานิสงส์แห่งการด่าเนี่ย แห่งการบริพาทผู้อื่นนี่ ปากก็จะเท่ารูเข็ม กินอะไรก็ไม่ได้ ก็จะร้อง ร้องเสียงก็เสียงไม่เหมือนชาวบ้านเขาหรอก ร้อง วัดวัดนั้นน่ะ พระ พระใหม่ ลูกพระลูกเณรไปบวช อยู่ไม่ได้ ได้ยินใครเข้าไปบวช เจ็ดวัน สิบห้าวันนี่ โดนทุกรูป แต่เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันนี้ แกอยู่จนชินแล้ว อยู่จนชินกับ กับเปรตตัวนี้นี่ ชาวบ้านเขาก็รู้ว่าเปรตตัวนี้คือใคร ก็อดีตเจ้าอาวาสนั่นแหละ สิบสี่ค่ำ สิบห้าค่ำ แปดค่ำ มักจะออกมาให้คนเห็น แม้แต่โยมนี่ไปขายของตามหมู่บ้านต่างๆ เขาไปขอพัก หรือขอพักที่วัด เวลาประมาณทุ่มหนึ่งสองทุ่มนี่ไม้เห็นละ แต่ไม่เห็นในร่างของเปรต ไม้เห็นในร่างของ คล้ายๆกับคนธรรมดาเนี่ย มีร่างกายห่มเหลือง แต่มันไม่ใช่ผ้าสีเหลือง มันเป็นสีอะไรไม่รู้ เขาก็ไม่รู้ เขา เขานึกว่าเป็นพระ แล้วก็ไปถามหลวงพ่อ หลวงพ่อไหนน้อง ตอนค่ำๆเนี่ย ผมก็ไปอาบน้ำในห้องน้ำเนี่ย เห็นท่านเดินอยู่แถวๆกำแพงวัด พระท่านก็ยิ้ม เจอเขาแล้ว เจอดีเขาแล้ว พระ พระใหม่ พอบวชเข้าไปได้สองวันสามวันเนี่ย ตอนกลางคืนนี่ เมื่อเจอครั้งหนึ่งแล้ว ครั้งที่สอง พระใหม่ตั้งใจจะบวชเจ็ดวัน ไปขอหลวงพ่อเจ้าอาวาส ไม่กล้านอนที่กุฏิ บอกว่าหลวงพ่อ ผมขออนุญาตหลวงพ่อไปนอนที่โบสถ์ มันปลอดภัย ถ้าไปนอนที่โบสถ์นี่ ผีมันไม่กล้าเข้าในโบสถ์ ขออนุญาตหลวงพ่อไป ไปจำวัด ในโบสถ์ หลวงพ่อก็สงสัยเหมือนกัน แล้วเวลา เกิด ปวดท้องขึ้นมาจะทำไง ไม่เข้ามา ไม่ ไม่เข้า ไม่เข้ามาห้องน้ำ ไม่ไปห้องน้ำเหรอ โอ้ย กันไปห้องน้ำก็เสร็จพอดีแล้วเนาะ ปัญหาออกมาก็เจอกัน คุณสิไปห้องน้ำบ่ เฮ็ดจังได <laughs> ใช่กูถังบ่ ตายกูแล้วคนนี้ นอนดมอยู่หันบ่ พระ ท่าน เจอ โยมในบ้านก็เจอ ออกมาก็หิว จนชาวบ้านเขารู้ไปหมด รู้ว่าเปรตตัวนี้ ปัจจุบันนี้เขาว่าเขายังเห็นอยู่นะ ปัจจุบัน